สวัสดีครับปึกนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตคอนเทนต์เรามาตลอดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราไม่เคยพาดพิงใคร ไม่เคยพาดพิง ผลงานอู่ใดเลยนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันเหลืออดจริงๆเลยขอคลิปนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะครับ คือรถคันนี้เป็นลูกค้าประจำเรานานมากแล้วล่ะ จะเล่าเรื่องก่อน ลูกค้าเรามาตั้งแต่ อันนี้ผมไปค้นข้อมูลมา ผมก็โน้ตมาแล้ว รถมาทำกับเราครั้งแรก ยี่สิบเก้า มีนา หกสิบ ปี หกสิบ นะครับ มีนาด้วยการ remap ไปอย่างเดียว พอ remap เสร็จเนี่ย เมษาวันที่ สิบ ปีเดียวกันปี สองห้าหกศูนย์ ก็มาเพิ่มหัวฉีด ก็ happy happy ขี่สนุกนะครับ ก็ตามภาษาคนทำรถแหละ ก็อยากจะแรงขึ้น นะ ก็ปรึกษาคุยกันมาเรื่อยๆ คุยคุยคุย จบลงที่ เอฟ ห้าสิบห้า เนี่ย ปี หกสิบสอง นะครับ ปลายปี หกสิบสอง เลย วันที่ เก้า เดือน สิบสอง ปี หกสิบสอง นะครับ ที่เราส่งงานคันนี้เสร็จงานแล้วเก็บเงินนะนี่คือไปดูจากจากบิลเก็บเงินมานะครับ ปลายปี หกสิบสอง นะครับ แล้วก็เราก็ดูแลมาตลอดคือลูกค้าก็ไม่ไป service ที่อื่นก็คือมา <coughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เช็คนู่นเช็คนี่กับเรามาเนี่ยเรื่อยๆเป็นประจำเนี่ยทุกๆสามเดือนเนี่ย เขามาเองนะเราไม่ได้เรียกให้เขามาเขาอยากมาเองก็ทำกับเราเนี่ยจนครั้งสุดท้ายเนี่ย เดือนสิบสองปีหกสามนะครับ ไล่เรียงก่อน จากวันที่เราเจอกันครั้งแรกปีหกสิบเนี่ยรถ ไมล์มาประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็จากเราไปเนี่ยจากเราไปปีหกสามเนี่ยไมล์ประมาณ สองแสน ถ้วนนะครับลูกค้าก็ใช้วิ่งไปกลับต่างจังหวัดมีความสุขมาตลอด แต่ก็ตามภาษาคนเล่นรถนะแรงแล้วก็อยากแรงอีกคันนี้เนี่ยจบไปเนี่ยสองร้อยหกสิบกว่าแรงม้าที่ล้อแรงม้าที่เครื่องเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยเดี๋ยวจะเอาอินเสิร์ตขึ้นให้ดูนะครับมีภาพเก่าผมเก็บภาพไว้ตอนขึ้น dyno หนึ่งครั้งแล้วก็กราฟหนึ่งรูปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้แล้วก็ ลูกค้าก็จะ อยากแรงอีกอยากแรงอีกเราก็เตือนว่าถ้าใช้แบบนี้เนี่ยถ้าใช้เดินทางต่างจังหวัดอย่างนี้เนี่ยพอเถอะ เอฟ ห้าสิบห้า ลูกเดียวเนี่ย แรงม้าเกือบเกือบสามร้อยที่เครื่องเนี่ยสาม สองถ้าเกิดที่เครื่องก็ประมาณสามร้อยพอดีผมว่ามัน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 ใช่อ่ะมันพออ่ะมันมันวิ่งได้อย่างนี้ตลอดเราก็ไม่ขายอะไรคือคือเราขายไปแค่นี้จริงๆนะครับเราขายไป remap หัวฉีดเทอร์โบอินเตอร์ แค่นี้เลยนะครับไอ้พวกจิปาถะอื่นๆเราไม่เกี่ยวลูกค้าไปแต่งเองแต่งไฟแต่งเบรกแต่งแม็กอะไรก็ว่าไปแต่ว่าจุดยืนของเราเลยเนี่ย คือเราจะไม่ใช้คำว่าต้องทำนะครับถ้าอยากทำค่อยทำแล้วถ้าเกิดมากกว่าความเห็นที่ว่า มันใช้แล้วมันทนทานใช้แล้วมีความสุขใช้แล้วใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยผมก็จะไม่ขาย แต่สุดท้ายเนี่ยก็ลูกค้าก็มางอแงกับผมว่าจูนให้มันแรงกว่านี้จูนให้มันแรงกว่านี้ผมอาจจะปากร้ายไปนิดนึงผมก็บอกว่ารถนะนะถ้าเกิดมันทำแล้วมันแรงขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งอ่ะ กระบะเนี่ยมันก็จะแรงกว่าเฟอร์รารี่ได้ถ้าเกิดทำแรงขึ้นไปได้เรื่อยๆขนาดนั้นผมไม่แนะนำ <coughs> ก็งอนๆผมหน่อยก็เลย จากผมไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ ไป เจออู่ ใช้คำนี้เลย อู่ขายฝันนะครับไม่อยากใช้เลยแต่ว่าคำนี้นี่แบบ ขายฝันสุดๆอ่ะบอกว่าโอ้ย เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้แรงกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเขาก็เอาของเราไปขึ้น dyno หนึ่งที แล้วเขาก็จูนทับของเราเลยนะโดยฮาร์ดแวร์เดียวกันปรากฏว่าแรงม้าร่วงนะครับจากสองร้อยหกสิบเนี่ยเหลือสองร้อยสี่สิบ คราวนี้ก็โทษนั่นโทษนี่และเริ่มโทษนั่นโทษนี่ มาลื้อระบบของเราออกนะครับมาลื้อเทอร์โบออกไปทำเทอร์โบคู่นะเข้ามาดูเดี๋ยวจะทยอยสาธยายและเป็นจุดๆอ่ะเทอร์โบคู่นะครับ นะลูกล่างอ่ะลูกใหญ่ อัดเข้าไปลูกล่างนะครับโอ้โหก็นึกว่าจะได้แรงม้าสองเท่านะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะเรื่องเทอร์โบเรายังไม่พูดถึงยังไม่ได้ไม่ไม่ได้บ่นอะไรเรื่องนี้แต่เรื่องที่อยากบ่นเลยนะครับ <coughs> ถังพักน้ำตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพให้ดู ที่เขาเอามาลูกลูกค้าเอาอะไรมาด้วย ถังพักน้ำเนี่ยไปบังคับลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหมครับ ให้เหตุผลว่ามันเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะละลาย เดี๋ยวมันเจอความร้อนจากชุดเทอร์โบชุดนี้ แล้วมันจะละลายผมก็คาใจว่าคิดได้ไงว่าถังพักน้ำจะละลายอยากขายของคุณก็พูดมาดิคุณเปลี่ยนตรงนี้เป็นอลูมิเนียมโดยที่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนกลับแล้วเราเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนกลับมาก่อนแล้วว่ามันไม่ไหวเพราะว่ามันได้ถังอลูมิเนียมที่เล็กกว่า standard เล็กกว่าปริมาณนี้อีกและสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่ามันย้อนแย้งมากๆเลยเนี่ยคุณกลัวไอ้นี่ละลายอ่ะ แล้วถังน้ำมันเบรกล่ะกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยล่ะใกล้กว่าอีกแล้วเป็นวัสดุเหมือนกันอ่ะ ไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลยทำไมคุณถึงไม่คิดบ้างนะคือคือผมถ้าผมขายของเนี่ยผมก็จะบอกว่า อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่จะมาบอกมาขู่กันมาหลอกกันเนี่ยอันเนี้ยไม่เห็นด้วยนะครับข้อสองนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมภาพให้ดูทีหลังสายน้ำเนี่ยจัดไม่ดีนะครับตอนมาเนี่ยเบียดกับเข็มขัดตัวนี้เกือบจะทะลุอยู่แล้วนะครับสายเนี่ย มาเบียดตรงนี้อันนี้เราเพิ่งรัดให้ใหม่เราเปลี่ยนไปแล้วสายเนี่ยแหว่งเนี่ยอันนี้เห็นเลยเห็นแผลไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะแต่ตอนนี้เราจัดให้ออกก่อนคือแผลเนี้ยที่มัน เข้าไปจนมือผมเข้าไปได้เนี่ย คือมันเบียดกับตรงนี้นะครับมันเบียดกับตรงนี้อีกไม่นานเนี่ยน้ำมันก็จะทะลุออกมานะครับถ้าเกิดทะลุออกมาลูกค้าไม่รู้เรื่อง พังทิ้งทั้งตัวอีกนะครับ แล้วก็ <coughs> หม้อน้ำ ทำกับเราสามร้อยม้าผมใช้หม้อน้ำ standard ลูกค้าใช้ของเดิมๆไม่ต้องเปลี่ยนนี่ก็ไปขู่ว่า เผื่อไว้เดี๋ยวมันจะ heat ผมบอกว่าแล้วมันอยู่กับเราเคย heat ไหมล่ะขับตั้งแต่กรุงเทพอีสานภาคใต้เหยียบตะบี้ตะบันมันก็ไม่เคย heat ผมก็เลยไม่เคยเสนอขายนะครับแต่พอไปอู่ขายฝันเขาก็ต้องขายทุกอย่างนะครับขายออกมาได้อีกหนึ่งอย่างนะ ถังพักน้ำก็แล้วหม้อน้ำก็แล้วสิ่งที่เห็นแล้วขัดใจเลยคืออะไร <coughs> นี่ กองเปลือย กองอย่างดี บี เอ็ม ซี ผมก็ขายแต่ผมไม่ทำท่านี้แน่นอนเพราะอะไรเพราะตอนเนี้ย มันดูดอากาศจากไหนดูดอากาศจากนี่ลมร้อนๆ มาจ่อเลยนะครับจ่อความร้อนจากหม้อน้ำเลย นะ เดี๋ยวถ้าเกิดทำ test พิสูจน์ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งว่าถ้าหม้อน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วเนี่ยไออุณหภูมิอากาศที่เซนเซอร์ air flow เซนเซอร์ air flow มาหลบอยู่ใต้นี้มองไม่เห็นมัน detect ได้เนี่ยมันเท่าไหร่เทียบกับ standard นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะวัดแบบ ท่านี้ไปก่อนเพราะท่านี้เรายังไม่ได้แก้ไขอะไรมากเราแค่แบบจัดสายจัดอะไรนิดหน่อยหลบ นะ นะครับแล้วก็ ท่อยางปรับ boost นี่เทอร์โบมีสองลูกก็เลยมีปรับ boost หลายตัวนะครับ ต่อผิดต่อถูก boost ไม่ขึ้นนะครับแถมพอเราออกไปลองเนี่ยแตกโพละแตกโพละแตกแล้วก็ตัดขยับเข้าไปหน่อยแตกก็ตัดขยับไปหน่อยเดี๋ยวเอาเศษขึ้นภาพให้ดูโอ้โหใช้ของมาได้ห่วยมากนะครับคือ เก็บเงินเขาไม่ใช่น้อยนะ แต่มาว่าผมว่าเฮ้ยปึกทำแพง POWeR LAB ทำแพงเขาทำถูกกว่าผมทำอ่ะผมขายเฉพาะของที่จำเป็นบวกค่าแรงผมไม่เคยขายของถูกผมขายของฝีมือกับคุณภาพแต่เนี้ยอ้างว่าเขาได้แค่นิดเดียวเองแต่ยัดขายมาทุกอย่างเลย นะครับ ท่อแอร์อันนี้แก้แล้วท่อแอร์ ท่อน้ำยาแอร์ เบียดรั่วนะครับแก้ไปแล้วนะครับแอร์ขับขับไปแอร์ก็ร้อนอันนี้มองไม่เห็นมันเบียดจัดนะครับ <coughs> เอออีกเรื่อง ลืมไป ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้เห็นได้ไหมนี่ ไปเปลี่ยนวัสดุอะไรครับไปเปลี่ยนวัสดุท่อลมเบรกไปเอาท่อน้ำมาใส่ แบนแต่นะครับตอนนี้ คือเหยียบเบรกไปก็งงว่าทำไมมันเบรกไม่ค่อยจะอยู่เบรกนี่เบรก Brembo ตัวท็อปเลยนะครับที่จะใส่กับล้อนี้ได้ท่อเนี่ยเป็นวงรีแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะคุณไปเปลี่ยนท่อ ไปเอาท่อน้ำมาใส่ท่อน้ำมันมันดันออกแต่ท่อ vacuum เนี่ยมันดูดเข้าในนี้แรงดันมันจะติดลบมันจะบีบลงเรื่อยๆทำมาซะสวยเลยนะแต่ว่า แบนแต่แทบจะตีบอยู่แล้วเพราะว่าความร้อนจากตรงนี้มันทำให้ตรงนี้ร้อนพอร้อนเสร็จข้างในมันดูดเข้า ท่อมันไม่ใช่ท่อเบรกเอามาทำมันก็แบนมันก็ตีบเบรกก็เลยเบรกไม่ค่อยจะอยู่ ก็เออเห็นแล้วก็เหนื่อยใจจนแบบ เป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมบ่นงานคนอื่นเนี่ยแต่ที่บ่นเนี่ยผมบ่นเพราะว่าครั้งเนี้ยผมเป็นคนทำทำเสร็จแล้ว happy แล้วแต่ลูกค้าอยากแรงกว่า คุณก็ไปเป่าหูลูกค้า ผมไม่รู้จักด้วยว่าอู่ไหนผมไม่ถามลูกค้าเอา Facebook มาเปิดให้ดูพี่คนนี้คนนี้ผมบอกผมไม่รู้จัก ไม่ได้อยากรู้จักด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> อ่ะอันนี้เซ็นเซอร์ป้ายท่อเขาไว้เพราะว่าร้านท่อเขาพิมพ์มาแต่ว่าร้านท่อไม่เกี่ยวร้านท่อไม่ได้ทำอะไรที่ผมขัดใจนะครับอีกรายการหนึ่งมา อะไรหายไป ลิ้น ไอ ดี นะครับ ลิ้น ไอ ดี หายไปเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้นะครับ เดี๋ยว insert เข้ามาให้ ลิ้น ไอ ดี เนี่ย มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ไว้ดับเครื่องในยามฉุกเฉิน ตอนนี้ก็กลายเป็นท่ออินเตอร์มาตรงๆ มาเข้ากับ คอ ไอ ดี เข้าเครื่องไปเลย เกิดมันมีเหตุฉุกเฉินอยากดับเครื่อง ในจังหวะที่เทอร์โบพังอ่ะเทอร์โบฝั่งนู้นพัง น้ำมันเครื่องมันไหลผ่านอินเตอร์มา น้ำมันเครื่องวิ่งเข้านี่นะ ไม่มีลิ้นจะขวางและดับกุญแจไปเครื่องก็ไม่หยุดพังทั้งเครื่องแน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้ไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์ regulator นะครับ ของเดิมมีกรองดีๆ มาจากโรงงานนะครับ ไปถอดออก ไปเอากรองคุณภาพต่ำใส่อยู่ใต้ท้องรถนะครับ เป็นกรองที่หยาบนะ แล้วก็มาใส่ regulator บอกว่าแรงดันเสถียร เดี๋ยวผม on กุญแจให้ดู กล้องเล็งไว้ได้เลยนะครับ ของเดิมโรงงานมามีแรงดัน อ่ะ กุญแจรถนะครับ on กุญแจ มีแรงดันไหมครับ ไม่มีนะครับ อ่ะ สตาร์ทเครื่องนะ ดับเครื่อง มีแรงดันไหมครับ ศูนย์ครับ ใส่ทำไมครับ ไม่เข้าใจครับชีวิต ก็เลยแบบโอ้โห อดอดไม่ได้นะครับ ถามว่านี่พีคหรือยัง ในการหลอกลวงในการทำรถแบบ ผมไม่รู้ว่าตั้งใจหลอกลูกค้า หรือว่าคุณไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ มันทำใส่ regulator แต่คุณไม่มีแรงดัน ไม่รู้จะใส่ทำไมนะครับ แล้วก็ ทำเทอร์โบคู่มาเนี่ยคาดหวังว่ามันจะแรงทั้งต้นทั้งปลาย มีลูกเล็กลูกหนึ่งลูกใหญ่ลูกหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ได้ มาช้า boost มาช้าทำยังไง boost มาช้า ไปโทษท่อไอเสียว่าโล่งนะครับ ไปโทษท่อไอเสียว่าโล่ง ก็เลยจัดการไปทำท่อไอเสียอั้นนะครับ ซึ่งผมเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นใครที่มีความคิดแบบนี้มาก่อนเลย คือเอาท่อไอเสียไปอั้นสุดๆ เหลือรูตรงกลางเล็กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องแล้วก็ต้องอาจจะต้องเอาไฟฉายส่อง เพราะว่าเรื่องนี้ลูกค้าเอายกมาให้เลยว่าเนี่ยเขาทำท่อพักมาแบบนี้บอกว่าต้นไม่มาก็เลยแก้ด้วยการไปหรี่ท่อไอเสียนะครับ ถ้าต้นมันไม่มาเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าท่อไอเสียโล่งเกินไปอย่างเดียว คุณเซ็ตเทอร์โบไม่ถูกต้นมันก็ไม่มาได้ ปรากฏว่าไปทำท่ออั้น ลูกค้าเอาไปเหยียบ เรียบร้อยครับ พังดังเครื่องเครื่องที่เห็นเนี่ยคือรื้อประกอบใหม่มาแล้วนะครับ เนื่องจากลูกสูบแตก overheat ความร้อนเกินคือไม่ได้ heat ที่น้ำร้อนน้ำไม่ได้ร้อนเกินไป แต่ลูกสูบไม่สามารถระบายความร้อนได้ เนื่องจากไอเสียเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกทางท่อไอเสีย ออกทางหม้อน้ำเนี่ยประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลือก็เป็นแรงกลที่จะขับเคลื่อนรถไปนะครับ ในการเผาไหม้ก็พังนะ ผมก็แบบ นี่ยังไม่รู้จะเจออะไรอีกนะเดี๋ยวจะทยอยรื้อเนี่ยตอนนี้ผมไปสั่งอะไรที่ลูกค้าเหลืออะไร standard เนี่ยก็ ก็เอามาให้อะไรที่ขาดที่หายไปไม่ส่งคืนลูกค้าก็เบิกใหม่แท้ห้างนะครับคือไม่อยากให้มีความคิดที่ว่า รถจะซิ่งรถจะแรงเนี่ย ต้องเปลี่ยนให้มากที่สุด อะไรของเดิมถอดได้รื้อได้เอาออกให้หมดเนี่ยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับของบางอย่างโรงงานทำมาดีอยู่แล้วแล้วไปทำอะไรแบบบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเห็นลูกค้าใจดีเห็นลูกค้าเงินถึง จัดหมดเลย รถวิ่งไม่ได้ นะครับ ตอนนี้รถกี่กิโลจากเราไปเนี่ยสองแสนหน่อยๆกลับมานะครับเดี๋ยวรูปขึ้นให้ สองแสนสี่ ปีกว่าๆรถจอดแต่อู่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเห็นแล้วแบบ ละเหี่ยใจนะครับว่าทำกันขนาดนี้ได้ยังไง นะวงการรถเนี่ยคนดีๆก็เยอะคนมั่วที่เติบโตด้วยการโทษไม่ใช่โทษ เกทับรับคนอื่นผมเก่งกว่าเขาแค่นี้เขาทำไม่เป็นหรอกแค่นี้เขาไม่รู้เรื่องไปเป่าหูลูกค้านะครับคนที่เจ็บปวดคนที่เสียหายคือลูกค้านอกจากเสียหายกับลูกค้าแล้วก็เสียหายกับวงการด้วยว่า โอ้โห ทำรถอ่ะอย่าไปทำเลยทำแล้วเน่าทำแล้วขี่ไม่ได้ทำแล้วรถแรงอยู่อู่นี่ไม่แรงด้วยสุดท้ายคันนี้ไม่เคยขึ้น dyno นะ ทำเทอร์โบคู่มาเนี่ยไม่เคยขึ้น dyno แล้วก็ตอนนี้แหยงและไปบอกลูกค้าว่า เหยียบเหยียบยกยกนะอย่าไปเหยียบแรงนะ รถดีเซลเขาต้องเหยียบเหยียบยกยกกันเหยียบแช่ไม่ได้เอ้า ทำไมผมทำให้ลูกค้าบอกอยากขับไงขับตามสบายเลยครับขออย่าแช่สองร้อยตลอดทางก็พอ แค่นั้นเองจะขับร้อยหก ร้อยแปดอันนี้ความรับผิดชอบลูกค้าเองครับผม ก็ จะทำรถก็ ก็ต้องระวังนะครับว่าแรงม้าหรือแรงโม้นะครับครั้งแรกของผมเลยที่ขอบ่นคนอื่นบ้างเพราะว่าเอาลูกค้าผมไปปู้ยี่ปู้ยำนะจนสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็ต้องกลับมาที่เดิมมาให้เราแก้มาให้เริ่มใหม่ ผมผมก็ประเมินแล้วล่ะจากวันที่เขาไปแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าจะไปทำที่นู่นที่เนี่ยผมบอกว่าประมาณปีนึงอ่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาผมบอกกับช่างป๊อปไว้อย่างนั้น โอ้โห จริงเลย service กับเราครั้งสุดท้ายปลายปีหกสาม หกสี่เต็มปีปีนี้หกห้ากลางปีเกือบเกือบปลาย กลับมาแล้ว นะ ก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าเราจะทำสภาพเดิมได้แค่ไหนหรือว่า จะใช้เทอร์โบชุดนี้ แล้วทำให้มันดีที่สุด อันนี้ยังไม่รู้ก็ต้อง ลองไปด้วยกันหม้อน้ำใส่แล้วก็แล้วกันนะเราก็คงไม่ไปรื้อของเขาออกนะครับอินเตอร์อ่าอินเตอร์ยังเป็นของเราอยู่ยังเป็น Greddy แท้ญี่ปุ่นของเราอยู่ ครับผมก็ บ่นๆนะครับ ไม่เคยบ่นเลยเคยแต่พูดดีๆตลอดแต่ว่าพอเราพูดดีตลอดเนี่ยมันก็มีคนเอาเราไปเกทับเอาเราไปบอกว่าโอ้ยจูนอย่างเงี้ยเหรอแค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอเจอของเขาเจ๋งกว่าถึงเวลาก็ไม่เคยขึ้น dyno ได้มากกว่าที่รถจบจากเราไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ